Guten Tag สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะ วันนี้มาเดินเล่นที่สวนนะคะที่ park ใกล้ๆกับ Rideau Canal นะคะ Ich mache jetzt einen schönen Spaziergang am Wochenende แล้วก็เดี๋ยวครูจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางในประเทศเยอรมนีนะคะ วันนี้นะคะจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางท่องเที่ยวด้วยรถไฟในประเทศเยอรมนีนะคะ Wir fahren mit dem Zug in Deutschland. Wir reisen mit dem Zug in Deutschland. ในประเทศเยอรมนีนะคะมีรถไฟหลายประเภทนะคะ ถ้าเป็นรถไฟระหว่างเมืองนะคะ Intercity เราก็จะเรียกประเภทรถไฟว่า เอ ซี นะคะ Wir fahren mit dem E C หรือเราพูดว่าเรานั่งรถไฟด่วนพิเศษนะคะ Wir fahren mit dem I C E หรือในภาษาอังกฤษที่เขียนว่า ไอซ์ นะคะ ครูชอบนั่งรถไฟด่วนพิเศษมากนะคะ โดยเฉพาะการเดินทางระหว่างประเทศในยุโรป เพราะว่าเราสามารถเห็นทิวทัศน์ระหว่างเมืองได้ แล้วก็สามารถเดินทางด้วยความรวดเร็วนะคะ ได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมนะคะ Ich fahre gern mit dem I C E von Deutschland nach anderen Ländern in Europa นะคะ รถไฟนี้ก็จะมีสองประเภทนะคะ มีเอ่อ Erste Klasse ซึ่งเป็น First Class นะคะ หรือเป็น Zweite Klasse เอ่อ Second Class หรือว่าเป็นคลาสที่สองนะคะ เวลาเราซื้อตั๋วรถไฟกันนะคะ อย่างเช่นเราไปกับเพื่อนสองคนนะคะ เราก็จะถามที่เคาน์เตอร์ที่ขายตั๋วนะคะ ในกรณีที่เรายังอาจจะอ่านภาษาเยอรมันยังไม่คล่อง เราก็จะหัดพูดว่า เอ่อ wir kaufen zwei Fahrkarten nach Frankfurt นะคะ อย่างเช่นเราจะนั่งรถไฟชั้นธรรมดานะคะ ชั้นที่สอง เราก็จะถามว่า เอ่อ wir hätten gern zwei Fahrkarten von Bonn nach Frankfurt. Wir fahren zweite Klasse. แต่ถ้าเรานั่ง first class หรือคลาสที่หนึ่งนะคะ เราก็จะพูดว่า wir fahren erste Klasse von Bonn nach Frankfurt. Wie viel kosten zwei Fahrkarten? คนขายก็จะตอบว่า zwei Fahrkarten von Bonn nach Frankfurt erste Klasse kosten sechzig Euro. แต่ถ้าเป็น zweite Klasse คลาสที่สองนะคะ หรือคลาสธรรมดา ก็จะพูดว่า zwei Fahrkarten Zweite Klasse nach Frankfurt kosten vierzig Euro นะคะ ทีนี้เวลาที่เราจะขึ้นรถไฟเนี่ยนะคะ ต้องตรวจดูตารางเวลาให้ดี ว่าขึ้นที่ชานชาลาไหนนะคะ ก็จะเขียนว่า Gleis eins Gleis zwei Gleis drei เพราะบางครั้งจะมีการประกาศของทางที่สถานีรถไฟนะคะ ก็เรียกว่า Ansage ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง เช่น Änderung des Fahrplan นะคะ ก็คือจะมีการเปลี่ยนแปลงของตารางการเดินทาง หรือว่ามีการล่าช้า Verspätung นะคะ รถไฟอาจจะมาช้า เราก็จะต้องคอยตรวจดูด้วยว่าเเราจะต้องขึ้นที่ชานชาลาไหน หรือจะต้องเปลี่ยนไปที่ไหนนะคะ หรือบางครั้งนี่จะมีการต่อรถไฟนะคะ เราก็จะต้องดูด้วยว่ามีการต่อรถไฟที่ไหน เช่น Umstieg อันนี้เป็นคำนามนะคะ Umstieg หรือเราจะถามคนขายตั๋วก็ได้นะคะว่า Wo werden wir umsteigen นะคะ คนขายก็จะตอบว่า Sie werden in Köln umsteigen ก็คือต้องไปต่อรถไฟที่เมืองโคโลนนะคะ ก่อนที่จะไปแฟรงก์เฟิร์ตหากใครมีคำถามเรื่องต่างๆนะคะ เกี่ยวกับการใช้ภาษาเยอรมันในชีวิตประจำวัน ก็สามารถเขียนคำถามมาใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะคะ แล้วครูจะตอบกลับกลับไปนะคะ Sie können Fragen oder Kommentare unter diesem Video aufschreiben. Ich werde Ihnen später antworten. ก็ขอให้คนทุกคนมีสุขภาพดีนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยดี Ich wünsche Ihnen allen gute Gesundheit und alles Gute นะคะ Bis bald, auf Wiedersehen.